อย่า อ่ะไม่ต้องเอาตรงกลางนี่สีไหนก็ได้ ตรงกลาง
อี เล่นหลุดเล่นหลุด
เอ้ยใครทำ
หลุดก่อนอะไรนี่
นี่ตรงนี้
ไม่มันก็ไม่แย่งกันไง
ไม่เอา
ดีดี
เรารวมด้วยกัน
อะไรวะ
เอ้ย ไอ้ตัง ไปเริ่มไปทานแล้ว มันไม่โลนไม่ตาม
นายหมอนยักษ์กูมาเลย
อย่าเอียงอย่าเป็นเอียง
โอ้โหน้ำก็ไม่เก็บเลย อะไร หมอนยักษ์มาหน่อยเนี่ยเราดู
โหนี่มาเราเลยอ่ะตอบิโดเลยเนี่ยฮะ ตอบิโด
มันไม่ได้ ดิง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 
เฮ้ย อ่ะเอาเลย
เตะแกแกว แกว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 
อย่าต่อเอียง เอ้ย
อืม ดีดี
เอ้ยเอ้ยเขาไม่ติมก่อน
ก็ว่า
อ่าตีใหญ่มาแล้ว